สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับอวัยวะรับความรู้สึกค่ะ เรามาดูตาและการมองเห็นกันก่อนนะคะ ตาและการมองเห็นจะเป็นเส้นประสาทคู่ที่ สาม สี่ และ หก ค่ะ โครงสร้างภายในตานะคะ เรามาดูสเคราค่ะ สเคราจะมีคุณสมบัติที่เหนียวและไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ ทึบแสงยกเว้นทางด้านหน้านะคะ จะมีลักษณะโปร่งแสงเพื่อนำทางเพื่อเป็นทางผ่านของแสงเรียกว่ากระจกตาค่ะ หรือคอร์เนตค่ะ ต่อไปเรามาดูคอรอยกันนะคะ คอรอยจะมีหลอดเลือดฝอยจำนวนมากมาหล่อเลี้ยงค่ะ มีสารสีกระจายอยู่จำนวนมาก ทำให้สีตาเนี่ยจะต่างกันไปค่ะ บางคนตาสีน้ำตาล ตาสีดำ อะไรแบบนี้ค่ะ สารสีช่วยป้องกันไม่ให้แสงสว่างทะลุชั้นเรตินาไปยังด้านหลังของในตาโดยตรง ต่อไปค่ะ กล้ามเนื้อม่านตาสองชนิดคือกล้ามเนื้อวงค่ะ ทำหน้าที่ลดขนาดของรูม่านตา พาราซิมพาพาราซิมพาเทติกนั่นเองค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่เรียงตามแนวรัศมีก็จะทำหน้าที่ขยายม่านตาหรือซิมพาเทติกค่ะ จะมีหน้าที่ลดขนาดแล้วก็ขยายนะคะ ดูว่ามันคือกล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะ แก้วแก้วตาทำหน้าที่รวมแสงเข้าสู่ในตาค่ะ เลนตาจะกั้นในตาออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ช่วงหน้าเลนนะคะ มีของเหลวใสให้ความชุ่มชื้นเรียกว่า aqueous humor humor นะคะ ต่อไปช่วงหลังเลนมีของเหลวใสคล้ายวุ้นนะคะ เรียกว่า vitreous humor เลนถูกยึดและสามารถปรับเปลี่ยนความโค้งหนุนได้โดยกล้ามเนื้อยึดเลนและเอ็นยึดเลนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนประกอบของตาแต่ละส่วนนะคะ ที่อธิบายว่าส่วนนี้คืออะไร ส่วนนี้คืออะไรนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูเอ่อมองวัตถุที่อยู่ใกล้แล้วก็มองวัตถุที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะบรรยายว่าถ้าเป็น ciliary นะคะก็จะหดตัว แต่ถ้ามองวัตถุไกลก็จะคลายตัว เลนก็ถ้ามองวัตถุที่อยู่ใกล้ก็จะโค้งมาก แต่ถ้ามองวัตถุที่อยู่ไกลก็จะโค้งน้อยค่ะ แล้วก็อันนี้ suspensory นะคะ ก็จะคลายตัวแล้วก็หดตัวมันก็จะสลับกันกับตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะสลับกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเรตินากันก่อนดีกว่าค่ะ เรตินานะคะ เมื่อกี้ก็คือจะ อยู่ในคอรอยนะคะ จะมีสารช่วยป้องกันไม่ให้แสงสว่างทะลุที่เรตินาเรามาดูก่อนและเรตินาคืออะไรล่ะ เรตินาแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะคะ คือเซลล์รูปแท่งนะคะ ไวต่อการรับแสงค่ะ ไม่สามารถบอกความแตกต่างของสีได้ ตาของคนมีเซลล์รูปแท่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเซลล์ค่ะ สอง เซลล์รูปกรวยค่ะ เซลล์รูปกรวยแยกความแตกต่างของสีต่างๆ ตาแต่ละข้างมีเซลล์รูปกรวยประมาณ หก ล้านเซลล์ค่ะ โฟวีมีโคนเซลล์มากกว่าบริเวณอื่น มีความไวต่อช่วงความยาวคลื่นของแสง มีสามชนิดคือสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะ เราก็จะจำว่า อาร์ โอ บี นะคะตรงนี้ ต่อไปค่ะเรามาดูหูกับการได้ยินกันค่ะ หูจะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ ชั้นนอก ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นในค่ะ อันนี้จะเป็นโครงสร้างของหูนะคะว่าส่วนไหนบ้าง อันนี้คือหูภายนอกที่เราเห็นกันตรงนี้ก็เป็นใบหู เข้ามาก็จะเป็นรูหู เจอกับแก้วหู แล้วก็จะเป็นช่องหูเข้าไปนะคะ จะเป็นช่องหูเข้าไป อันนี้ที่อยู่ใกล้ๆกับแก้วหูก็จะเป็นเยื่อแก้วหูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะมีอยู่สองอันค่ะ ก็คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง กระดูกโกลนก็จะอยู่ใกล้เคียงกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดกึ่งวงกลม ส่วนตรงนี้ที่เป็นทางออกเข้าไป ก็จะเป็นเส้นประสาทการทรงตัว ก็จะเส้นประสาทการได้ยิน เนี่ยค่ะ ก็จะตรงนี้ก็จะออกมาจากส่วนนี้ก็จะเป็นท่อหู แล้วก็จะแบ่งแยกย่อยมาอีกหลายๆส่วนนะคะ ก็จะสรุปภาพให้เห็นได้ชัดแบบในตามรูปนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแต่ละส่วนก่อนกันก่อนดีกว่าค่ะ เรามาดูหูส่วนนอกค่ะ ใบหูทำหน้าที่รับเครื่องเสียงเพื่อส่งเข้าไปในรูหูค่ะ ต่อไปสองรูหูทำหน้าที่เป็นทางผ่านของคลื่นเสียงค่ะ มีต่อมผลิตน้ำมันและขี้หูช่วยป้องกันแมลงและฝุ่นละอองไม่ให้เข้าภายใน สาม เยื่อแก้วหูค่ะ ทำหน้าที่รับพลังงานการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียง อันนี้ก็จะอยู่ภายนอกค่ะ ก็จะเป็นของส่วนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูชั้นกลางกันค่ะ หูชั้นกลางจะมีท่อยูสเตเชียนค่ะ ท่อยูสเตเชียนเป็นท่อที่เชื่อมต่อระหว่างหูชั้นกลางกับคอหอย ทำหน้าที่ปรับอากาศภายนอกกับภายในโพรงให้เท่ากันภายใน เอ่อ ภายในกับภายนอกให้มันเท่ากันนะนะคะ สอง กระดูกหูมีสามชิ้นค่ะ ก็คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลน เนี่ยค่ะ เอ่อ หูชั้นกลางก็จะอยู่ส่วนตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คือหูชั้นกลางก็จะมีกระดูกค้อน กระดูกทั่ง แล้วก็กระดูกโกลนนั่นเองค่ะ ต่อไปเยื่อบางๆที่กั้นระหว่างหูชั้นกลางกับหูชั้นในเรียกว่าเยื่อรูปไข่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูหูชั้นในค่ะ หูชั้นในก็จะอยู่ทางโซนนี้แล้วนะคะ พ้นจากกระดูกโกลนมาก็จะเป็นชั้นในแล้ว เรามาดูหูชั้นในค่ะ ก็จะมีท่อกระดูก body body labyrinth นะคะ body labyrinth เนื้อเยื่อ membrane ของเรา เรามาดู membrane กันก่อน เนื้อเยื่อ อวัยวะที่ใช้ฟังเสียงคือโคเคลีย อันนี้นะคะ อวัยวะที่ใช้ฟังเสียงคือโคเคลียนะคะ เป็นท่อกระดูกกลางที่ม้วนตัวซ้อนกันอยู่ รูปร่างคล้ายก้นหอยประกอบด้วยท่อขนาดใหญ่สองข้อ คือ vestibular canal อยู่ด้านบนกับ tympanic canal ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีอยู่สองส่วนค่ะ ทั้งสองท่อมีของเหลวบรรจุอยู่เรียกว่า perilymph perilymph นะคะ มีท่อขนาด perilymph ไอสองสองส่วนเนี้ยมีของเหลวบรรจุอยู่เรียกว่า perilymph ต่อมาค่ะก็จะมีท่อขนาดเล็กคั่นตรงกลางระหว่างสองท่อเรียกว่าท่อโคเคลียมีของเหลวบรรจุอยู่ เพราะว่าโคเคลียเนี่ยมันใช้ในการฟังเสียงไงคะ มันก็เลยมีท่อที่บรรจุอยู่ แต่จะมีลักษณะเป็นของเหลวนะคะ อืม อันเนี้ยก็คืออธิบายง่ายๆว่าสีส่วนเนี้ยมันคือลักษณะของโคเคลียนั่นเองค่ะ สามนะคะ จมูกกับการดมกลิ่น ภายในโพรงจมูกประกอบด้วยขนจมูก เยื่อบุประกอบด้วยเซลล์ที่มีซิเลีย ต่อมสารเมือก โครงสร้างที่ทำหน้าที่ในการดมกลิ่นนะคะ ก็จะประกอบด้วยเยื่อบุจมูกค่ะ ทำหน้าที่เปลี่ยนสารที่ทำให้เกิดกลิ่นเป็นกระแสประสาทเพื่อเข้าสู่ olfactory nerve นะคะ การรับกลิ่นของมนุษย์นะคะ หนึ่ง เซลล์รับกลิ่นแต่ละเซลล์มีหน่วยรับกลิ่นเพียงชนิดเดียว เซลล์รับกลิ่นมีอายุประมาณ สามสิบ วัน และถูกสร้างขึ้นมาแทนที่ใหม่และถูกทำลายประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ในโพรงจมูกของคนมีเซลล์รับกลิ่น ห้า ล้านเซลล์นะคะ ต่อการเปลี่ยนแปลงต่อการแล้วกินเกิดได้หลายกรณี เช่น เมื่ออยู่ในที่มีกินนานๆ เซลล์แล้วกินจะปรับตัวให้ทูนสูงขึ้น เราจึงรู้สึกชิ้นไม่ได้กลิ่น สอง เมื่ออายุมากขึ้น เทรสโฮลด์ของการรับกลิ่นจะสูงขึ้นด้วย ทำให้ได้กลิ่นลดลง สาม พยาธิสภาพที่เกิดในโพรงจมูก ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับจมูกและการดมกลิ่นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะบอกแต่ละส่วนของจมูก จมูกจะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากนะคะ ต่อไปสีลิ้นกับการรับรสค่ะ ลิ้นกับการรับรส ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเป็นส่วนใหญ่ ทำหน้าที่ช่วยในการออกเสียงและพูด ด้านบนของผิวลิ้นจะมีลักษณะเป็นปุ่มเรียกว่าปุ่มลิ้นหรือแพพิลล่านะคะ ต่อไปค่ะ ลิ้นเนี่ยสามารถรับรสพื้นฐานได้ห้ารสค่ะ รสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็ม รสขม และรสอูมามิค่ะ รสเปรี้ยวเกิดจากกระตุ้นของสารพวกที่มีฤทธิ์เป็นกรด รสหวานเกิดจากโมเลกุลของสารกลุ่มไฮดรอกซิลกรุ๊ป พวกน้ำตาลและก็แอลกอฮอล์ค่ะ ต่อมาค่ะ รสเค็มเกิดจากไอออนที่มีประจุบวกของเกลือชนิดต่างๆ รสขมก็เกิดจากสารกลุ่มแอลคาลอยด์นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มของยาหลายชนิดค่ะ แล้วก็ห้ารสอูมามิ ซึ่งพูดง่ายๆคือเป็นรสที่มีความอร่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเกิดมาช่วงหลังแล้วนะคะ เขามีการนักวิทยาศาสตร์มีการคิดค้นมาทั้งช่วงหลังแล้วนะคะ รสที่ห้านี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆของลิ้นของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะขยายส่วนข้างในมันเพิ่มออกมาแต่ละส่วนนะคะ ก็ไปหาเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็จะเป็นสรุปย่อยที่เราสรุปไว้ก่อนสอบนะคะ ห้า เรามาดูผิวหนังกับการรับความรู้สึกกันก่อนค่ะ ผิวหนังกับการรับความรู้สึกนะคะ เป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายค่ะ สามารถรับรู้อุณหภูมิ ผลกระทบจากสิ่งเร้าภายนอก เป็นแหล่งผลิตวิตามินดีค่ะ ต่อไปผิวหนังมีลักษณะสำคัญอยู่สองประการค่ะ ก็คือมีเซลล์คีราติโนไซต์ที่มีผิวหนังชั้นนอก สอง ผิวหนังของสัตว์มีกระดูกสันหลังมีสองชั้นคือชั้นหนังกำพร้าและก็ชั้นหนังแท้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูชั้นหนังกำพร้ากับชั้นหนังแท้กันนะคะ เราจะแบ่งแยกตรงนี้นะคะ ชั้นหนังกำพร้าประกอบด้วยเนื้อเยื่อบุผิวรูปร่างแบนบางซ้อนกันหลายชั้น ชั้นหนังแท้มีใยอิส มีใยอิลาสติกทำให้ความทนทานต่อการยืดเหยียดนะคะ มีเส้นใยคอลลาเจนช่วยค้ำจุน มีต่อมท่อหลายชนิดเช่นต่อมน้ำนม ต่อมน้ำมัน ต่อมเหงื่อ อ่า สองอย่างนี้ชั้นสองชั้นนี้จะอยู่ในสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ต่อไปผิวหนังกับวิตามินดีค่ะ รังสีอัลตราไวโอเลตดวงอาทิตย์สร้างวิตามินดีให้กลายเป็นสารประกอบคล้ายสเตียรอยด์แต่รังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยก็สามารถทำลายวิตามินดีและโฟเลตได้นะคะเราอันนี้คือเกี่ยวความเกี่ยวเนื่องกันนะคะของผิวหนังและวิตามินดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของผิวแต่ละส่วนนะคะ มีขนนะคะ เราไม่เรียกว่าเป็นผมนะ เรียกว่าเป็นขนนะคะ ก็จะมีแต่ละส่วนของมันค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆถ้าสมมุติว่าในชั้นเรียนของเพื่อนๆแบบลงลึกก็สามารถไปหาข้อมูลลึกได้นะคะ อันนี้จะเป็นสรุปย่อยๆคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับแต่ละส่วนค่ะ อันนี้ก็จะบอกแต่ละส่วนว่ารับรู้ความเจ็บปวด หนังกำพร้า หนังแท้อะไรพวกนี้ค่ะ สามารถหาเพิ่มเติมได้นอกเหนือจากนี้นะคะ ถ้าในชั้นเรียนของเพื่อนๆเนี่ยลงลึกไปมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code นะคะ ไว้สำหรับสแกนเนื้อหานี้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากสแกนเนื้อหานี้ ก็สามารถคลิกเว็บไซต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สามารถไปแก้ไขได้ค่ะ ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ